ท่านไหม มีหนอนมีชีวิตไหม
มีอยู่แล้ว
ต้นโพมีรากไหม มีคนปกติมีความคิดไหม มีแคว้นถังมีกษัตริย์ไหม มีซีหลิงมีคำสอนไหม มีถุงเท้ามีรูหรือเปล่า
ย่อมต้อง
ออกลืมออกของโลมประจำนี้ แม่งไม่ได้เซ็ต
ไม่มี ถุงเท้าจะมีรูได้ยังไง ข้าอุตส่าห์ตั้งใจฟังคำถามของเจ้า แต่สุดท้ายกลับเป็นลูกเล่นกระจอกที่ไร้สาระ ทำให้ข้าผิดหวังเหลือเกิน
เป็นลูกเล่นหัวหมอก็จริง แต่ถ้าองค์ชายรับมือปัญหาหัวหมอไม่ได้ ข้าก็ผิดหวังเหมือนกันนั่นแหละ ทางซาง จำนิทานที่ข้าเล่าให้ฟังตอนเด็กๆได้ไหมส่วนมากหมีขอตายยังไง
อ๋อแพนด้าป่าใช่ไหมขึ้นมาบน
โง่ตายนะ
เป็น
<laughs> อย่างน้อยท่านพูดถูก
ไฟเตอร์มันไม่อยู่อ่ะ
คนที่หน้าตาดี จะเหมือนไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ ถ้าถุงเท้าไม่มีรู แล้วท่านจะใส่ยังไงคะ
ถ้าถามท่านไปแล้ว ท่านก็ตอบแล้ว บอกแล้วว่าห้าวเทียนมีตา สอดส่องชาวโลกอย่างเรา ท่านและข้า
เฮลิโป้แม่งปล่อยบนเลย
เป็นเพียงหนอนที่อยู่บนต้นไม้ ในเมื่อเป็นหนอนต้องทำตามกฎธรรมชาติ
จริงๆมันก็ปล่อยได้
เมื่อกฎอยู่ในแคว้นถัง จึงเป็นกฎถัง
ปล่อยแล้วมาโถมล่างเนี่ยเชี่ยเอาแม่งเลย
ในกฎถังบัญญัติว่า ห้ามก้าวก่ายทรัพย์สินส่วนตัวผู้อื่นของของข้าย่อมเป็นของข้าตลอดไป เพราะแค่ข้าไม่ยินยอม
กู้ไม่
เอาเลย
ก็ยึดมันไปได้
เป็นนะ
เอาเลย เอาเลยเออ
ถุงเท้าก็ต้องมีรูสิ สาวใช้ของข้า ก็ต้องเป็นของข้า ขอแค่ข้าไม่ยินยอม
เฮ้ย
ท่านอย่าหวังจะได้เงินไปจากข้าแม้แต่แดงเดียว
ช่วยแม่งไม่ได้
เพราะว่าที่นี่คือแคว้นถัง และข้า เป็นชาวถัง
เรียบร้อยบัตแม่งเวทป่าแล้ว
เยี่ยม หญิงเชียร์พูดถูก
ยิงเชียร์เยี่ยมจริงๆเลย ยอด เยี่ยม
เจ้าพูดมีเหตุผล แต่ข้าพอจะรู้หลักการอย่างอื่น ถ้าหากคนที่ไม่มีความสามารถ ต่อให้ที่ตัวเหลือเงินเหรียญสุดท้าย บางครั้ง ก็รักษาไว้ไม่ได้
สัตว์เมจต้องขึ้นมาช่วยริโป้
เอ๊ะองค์ชาย นี่ท่านขู่ข้าเหรอ องค์หญิง ท่านบัณฑิตใหญ่เขาขู่ข้าอยู่
ดีแม่งเดินตามกูไม่งั้นกูนอนไปแล้ว
ข้าว่าหูของเจ้า
วิ่งลงไปไม่
ฟังเพี้ยนละมั้ง องค์ชายจะขู่เจ้าได้ยังไง
ยังวิ่งลงไปไม่ได้
ต้องลง
ความสามารถแค่ปลายเล็บของเจ้า ที่จะต่อสู้กับคนแก่
เมื่อกี้วีล่ามันอยู่บน
ตรงหาที่ตายได้ไง แต่ข้ายังไม่เคยได้ยินว่า ในแคว้นถังของข้า จะมีใครกล้าขู่ชาวแคว้นถังของข้า
เออลูบูเปิดอันติเว้ ย ไม่จะเอากูให้ได้เลยแพนด้ามาแล้วมาบนกัน
เจ้าชื่อว่าอะไร
หนิงเชีย
ดีแม่งเล่นเป็น
หนิงเชีย
ถ้าเป็น พี่โต้งไม่กล้าเข้าแบบนี้แหละนี่แม่ง
เป็นลูกศิษย์ของสำนักอักษรด้วยใช่ไหม
ใจแม่งได้จัด
ข้าจะได้เห็นเจ้าตอนที่สอบ ชั้นที่สอง
ไม่เอาป้อมวะไอ้เหี้ยไปไล่ฆ่าอีกโอ้
พลังลมปราณเขาไม่มีเลย จะสอบชั้นที่สองยังไง องค์ชายไม่ได้เห็นเขาหรอก
กินปีกไก่ของเจ้าเถอะ
ไม่ได้
น่าเสียดายจริงๆ
ดีแม่งรักเพื่อนไอ้สัสแตก
บางทีโลกนี้ไม่มีอะไรน่าเสียดายนะครับ ถ้ารู้ว่าพวกเจ้า
วัดกับลิโป้แล้วหน่อยดีว่าเฮ้ยมันว่ะ
รู้สึกอายที่มีข้าเป็นเพื่อน
ได้
อาจจะคิดว่าวันนี้ข้าใช้ลูกเล่นหัวหมอ
เตะแล้วหนีเตะแล้วหนี
แต่ข้าไม่สนใจหรอก เจ้าซัง
กูเปิดวิ่งเลยอ่ะ
อิ่มหรือยัง
กูจะตายอะไรเงี้ย
เดินกลับมาดิ
องค์หญิง
แบบนึงช่างแม่งตายก็ต้องตายเหี้ยทำไงได้เข้ามาลึกเหลือเกินแต่เคลียร์คีปแล้วไม่เป็นไร
หนิงเชีย ขอตัวกลับก่อน
ไปเถอะ
ไปเร็ว กลับบ้านกัน
เคลียร์ล่างก่อนไอ้เหี้ยเดินไปไม่ทัน
รูปงามที่สุดในปัตตภีเหรอ
เมื่อกี้ถ้ากูมี skill หนึ่งกูก็ไม่น่าจะตาย skill หนึ่งกูใช้ไปเลย
อัจฉริยะจากซีหลิงเหรอ
ถ้ามึงเดินมาอีกนิดนึงไงกูถึงอยู่กูอยู่ตรงนั้นนะอยู่มังกร
ความหวังของแคว้นเทียนเหรอ
ไม่ได้ดูมองไม่เห็น ต้องสลับเลนเพราะกูต้องไปล่างแล้ว
มาดิไอ้เหี้ยใครสักคนเลยวะ
ไหว
ไอ้เหี้ยเมดแม่งไม่เห็นกู
ขอตัว เชิญองค์ชาย
เหี้ยนี่มันสู้กูไม่ได้
องค์ชายหลัวเชี่ย แคว้นถังยังมีเหล้าดีมากมาย ไม่ดื่มแล้วเหรอคะ
เอ้ามึงไม่เห็นกูอีกเหรอไอ้เหี้ย
ได้บนเอาเลยแวน
มากันเยอะอะไรไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยเอ้ยกว่าจะเห็นกู ไอ้สัตว์กูละงึดหลายเลย โอ้ย
นายน้อย พวกเขาจะตามมาซ้อมเราหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยบวกกันครึ่งชั่วโมงไอ้สัตว์
ไม่หรอกวันนั้นองค์ชายโมโหมาก
ไม่มีใครเห็นกูเลย
ก็ไม่กล้ามาตราหน้าเราตรงๆ
ป่า
ไอ้เหี้ยเมดใกล้ๆไอ้สัตว์
ที่นี่เมืองหลวง ก็ไม่โง่ขนาดนั้นหรอกนะ ออกมาก็จะขัดขวางเราเลยเหรอ
ช้าก่อนคุณชาย องค์หญิงมีรับสั่งให้รออยู่ตรงนี้
นายน้อย
กลับไปรอข้างนอก ดื้อ
ตายไอ้สัตว์ ยืนคนเดียวไอ้สัตว์ไม่มีใครค้ำให้มึง
ร้านปี้เซิ่ง
สาวใช้คนนี้ ไม่รู้ว่าเป็นการเจาะจงวางแผน ขององค์หญิงหรือเปล่า ในมุมมืดนั้น มีสาวใช้แอบดื่มเหล้าอยู่คนเดียว
ดันคลิป
ข้าเสียมารยาทเพราะสาวใช้คนเดียวแท้
ลูบูเนี่ยมันจะดันเลย
ๆดูแล้ว ที่นี่เป็นแคว้นที่ไร้ศรัทธา
เดี๋ยวกูไปเอาเนี่ยเอาลูบู
ตั้งแต่มาถึงเมืองหลวง จิตใจของข้ามีสิ่งสกปรกปิดบัง
องค์ชาย อย่ากลุ้มใจเรื่องไม่เป็นเรื่อง
ไปสืบประวัติของเขา เขาทำให้ข้ารังเกียจ
พะยะค่ะ
เหมือนบัสอ่อนจัดเลย
ฮะ
เหมือนบัสอ่อนจัดเลย ดันเลย
เรียกข้ามาทำไม
ดันเลย
เป็นในเรื่องขอมังกร
ในงานเลี้ยงวันนี้ เจ้าออกหน้าแทนสำนักอักษรก็จริง แต่ก็ไม่ได้ทำให้เพื่อนๆ
ให้กูดันเลยเหรอ
รู้สึกภูมิใจเลย
ดันเลยมันหมดแล้วไอ้เหี้ย
เห็นชัดว่าเจ้าอยู่ที่สำนักอักษร มนุษยสัมพันธ์ คงจะแย่มากๆ
เฮ้ยบัตดับเบิลคิวเห็นปะ
มนุษยสัมพันธ์น่ะมันแปลกมากเลย
ไม่ได้ว่ะเมดเนี่ยไอ้มันอยู่
เหมือนกับ ต้นหญ้าที่งอกจากกำแพง ลมพัดมาทางไหน
นี่กูไม่ยืนค้ำแม่งก็ทำไม่ได้ไม่ได้
มันก็พลิ้วไปทางนั้น มนุษยสัมพันธ์ไม่ดีบ่งบอกได้ว่าลมที่พัด มันเบาเกินไป
ฟังดูแล้วน่าสนใจนะ
เมดมันเดือดว่ะ
แต่ว่า
หลับ
ถ้าคนอื่น
บอกเลยว่าหมด
ได้ยินเจ้าพูดกับข้าด้วยวาจาเช่นนี้ จะตกใจในความสามหาวของเจ้า
ไม่ไหวว่ะสติไม่มี
วันนี้เจ้าทำได้ดี
เอ้ากดผิดกู
กล้าล่วงเกินแคว้นเยและซีหลิงพร้อมกัน
ลูกเล่นเท่าปลายเล็บไม่กล้าฆ่าเขาหรอก
ติกูไม่มี
ต้องพูดประชดสักหน่อยจะได้ไม่ขายหน้า
รอก่อน กูไม่ยังไม่เข้า
การสอบชั้นที่สองปีนี้เขารับแค่คนเดียว ข้าคิดว่า คนคนนั้น
โอ้โหเหี้ยกูเข้าโคตรลึกเลยแม่งตามมันไม่ทันเลยเหี้ย
จะเป็นเจ้าหรือเปล่า
ไอสัตว์แวนเอา XCQ ไอ้เหี้ย
ข้าไม่สนว่าแคว้นเยียนกับซีหลิงจะมองยังไง ข้าไม่สนว่าราชสำนักกับพวกเขาตบปากรับคำอะไรกันไว้
เอามาทำเหี้ยทำไม
ข้าแค่ไม่อยากเห็นหลงชิ่ง
จบไอ้เหี้ยเอ้าไปไหนฮะ
ขึ้นไปอยู่ชั้นที่สอง
ตายหมดเลย เร็ว
องค์ชายหลงชิ่งเป็นลูกฝึกตนแกร่งกล้าที่กำลังก้าวเข้าชั้นดวง
ดันเลยวะ
คีปเดินช้าจัด
ชะตา แต่ที่เป็นคนดังของซีหลิง ส่วนข้า ลูกศิษย์สำนักอักษรตัวเล็กๆองค์หญิงจะให้ข้าเป็นไม้ขัดขา
โอ้ไม่ไหวไอ้เหี้ยไอ้คีปหมด
ไม่ได้เหรอ
บนทางสว่างของเขา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไอ้เหี้ยบัตก็ไม่มาด้วยไง
ช่างให้เกียรติข้าเกินไปแล้ว
บัตรเอาสามทาง
ข้าคงคิดมากไปเอง
ทูเบอร์
สตรีมมิ่ง
ไม่น่าฝากความหวัง
ดาร์กเลยเหี้ยคิดอะไรไม่ออก
ไว้ที่คนธรรมดาไม่เอาถ่านอย่างเจ้าเลย
กลัวมังกรล่างเลยเถอะ
องค์หญิงคงกลัวว่าองค์ชายหลงชิ่งแข็งแกร่งเกินไป จึงชิงบัลลังก์ของรัชทายาทขององค์หญิงไป
มาดิเหี้ยอะไรเนี่ยเอ้ย โหงงเลยทีนี้
อ๋อกินตอนเที่ยงกินแล้วแม่
จวนองค์หญิง
กินตอนไหน
ครั้งนี้หลงชิ่งไม่มาดี
กินก่อนปลาไง มีไส้กรอกกินไม่ค่อยหิวอ่ะ
ท่านพี่ฉงหมิง พร้อมรับมือหรือเปล่า
กินข้าวน้อยกูจะผอม
ถ้าหากว่ามีคนเดียวที่นั่นขึ้น
กินข้าวบ้านนะ
ไม่กิน
ข้าไม่อยากให้เป็นเขา
แหมมันเป็นยี่อะไรก็ไม่รู้เดินคนเดียวนะ
ที่เหมือนข้าเลยค่ะ แต่หลงชิ่ง
แม่งมี
เป็นออฟเลนอะไรอย่างเงี้ย
แข็งแกร่งมาก
ลัมเบอร์ลัมเบอร์
อย่าบอกนะว่าหยีเอ๋อได้เจอหลงชิ่งแล้ว
เออลัมเบอร์เด้ลัมเบอร์เด้
เปลี่ยนใจไม่ยอมช่วยข้า
บัสมันจะเอาสามทางอะมึงดูมันตัดบนแล้ว
ท่านคิดมากอีกแล้วนะ
กำลังไป
ข้าแค่กำลังคิดว่า มีแผนรับมือแล้ว
กูเข้าแล้วไอ้เหี้ยกูเข้าแล้ว
ซีหลิง เจ้าแค้นถังตาไม่กระพริบ
จบเลยเฮีย
กูเข้าแล้วไอ้สัตว์ฆ่าได้หมดเลยเออ
ส่วนแคว้นเยียน เป็นพันธมิตรกับซีหลิง
จังหวะเนี้ย
คีปหมดไอ้เหี้ย
เมื่อหลงชิ่งจะเป็นอ๋องเยียน
คีปเข้าแล้ว
ก็ย่อมต้องยกทหารเยียนบุก
เคลียร์อยู่เออ
โอ้ย
มาตีแคว้นถัง
เออ
แต่ว่าถ้าข้าได้เป็นอ๋องเยียน
ดีนะแม่งเล่นแบบใจหน่อยเฮียแวนกับเมด
จะปรองดองกับแคว้นถัง เราจะมีสันติภาพในแคว้น
เมดกูแย่เลยแต่เมื่อกี้ดิกลัวสเตนจัด
ท่านพี่ฉงหมิงพูดถูกแล้ว
ไม่ยอมมาไอ้เหี้ย
แต่ที่ข้าเป็นห่วงคือภายในแคว้นเยียนมีหลายคนสนับสนุนหลงชิ่ง ถ้าท่านกลับไปแคว้นเยียนก็กลัวว่าพี่น้องจะกลายเป็นศัตรู
เวท
อืม
ต่อให้พี่น้องกลายเป็นศัตรู
มันใจอยู่ไอ้เหี้ย ถ้าเป็นพี่โต้งนี่ไม่กล้าเดินมากับกูหรอกไอ้เหี้ย
หรือแม้กระทั่งฆ่ากันเอง ข้าก็ต้องได้ในสิ่งที่เป็นของ
เมดมันก็เดินตามกูด้วยตอนนั้นได้เวทป่าฆ่าแพนด้าฆ่าไอ้เหี้ยอะไรหมดเลยเมื่อกี้ แม่งไม่เกิดเลยเวทป่าด้วยไอ้เหี้ย
น้องหยีเอ๋อ
เหมือนกูไล่ไปไงกูว่ากูเอาได้นะ
ถ้าหากวันนี้ เพื่อน้องชายแท้ๆของเจ้า
ถ้าเมดมันกลับกูเอาไม่ได้นะ
อืม
ทำให้เจ้าต้องฆ่าน้องชาย
มันปล่อยตุ๊กตาไปตีแรงเนี่ย
เจ้าจะทำได้ไหม
เมทแม่งโหด
มันไม่มี damage หรอกแต่หมีมันอะใช่ป่ะ
แพนด้าป่าด้วย
บัลลังก์มีแค่แห่งเดียวเท่านั้น
เออ หมีมันมี damage
ถ้าเจ้าอยากได้มัน เจ้าต้องโอน ต่อให้เลือดพุ่งถึง 3 วา
แพนด้าไม่เกิดเลย
อืม
เจ้าก็ห้ามเปลี่ยนใจ
มันโดนเวทป่าโดนอะไรด้วยมันเลยยากแพนด้า
โดนอ๋อไอ้นั่นไอ้ลูบูมันไม่เล่นด้วยไง
มันเลยยาก อืม
ตอนแรกแล้วมันไปเดินเลนใช่ไหม
พี่ไปก่อน
ท่านพี่ฉงหมิง
ไปกลาง
น้องหยีเอ๋อ รอข้ากลับมา ของที่ข้าต้องการ ต้องเป็นของข้าแน่นอน สักวันหนึ่ง ข้าจะทำให้เจ้ายอมรับข้า ทั้งกายและใจ
ไม่สงสัยเลิกมืด ไม่ตื่นตั้ง6 โมง
ตื่นสาย
มันเข้าสาย
ตื่นสายไม่ได้หมายถึงว่าเลิกดึก
<laughs> เข้าแปดเนอะ
เข้าแปดก็ไม่ใช่หมายถึงเลิกดึก
เข้าแปดเริ่มเลิก6 โมง
กงไม่กินข้าวเหรอ
ร้านปี้เซิง
เฮ้ย
มา ดูสิข้าเอาอะไรมาฝาก
ชาของร้านปี้เซิงมีชาชักไหมอยากกินชาชัก
ป๊าไม่กินมะม่วงมะม่วงไม่อยู่
แก
ปลากินไม่เป็นเหรอ
ชั้นที่สอง
ป๊าบอกคนไหลย้อน
เกี่ยวอ่ะ
ถ้าอยากขึ้นนะ ข้าไม่อยาก
กินม่วงเหรอ
ชิ่งขึ้นไป
แม่กินคนเดียว
ฟังอ่านอยู่
ท่านว่า ข้าพอจะมีหวังไหม นี่ ข้ารู้ว่าองค์ชายหลงชิ่งเป็นเทพเทวดามาจากฟ้าแต่ข้าเป็นแค่ก้อนอิฐเฉยๆบนโลกมนุษย์
แบงค์กดดิ
แต่ว่า ถ้าหากท่านยอม
เดี๋ยว ไอ้ยี่คนอื่นเล่นกันอย่างแข็งเดี๋ยวคอยดู รูนไม่ถึงมันไม่แข็งนะเว้ย
ฮะ
รูนไม่ถึงไม่แข็ง
ถึง
กูเล่นมันแข็งอยู่ ใช้เกาะเขียวนะ
ออกเกาะเขียวเหรอ ออกดิ
ไม่ใช่พลังแฝง
ก็ใช่ไง ก็ไอ้ที่ว่าตีคีบเรื่อยๆ
เหมือนออกของโรมเลยแข็งจัด แต่ว่าออก ไปเดินออฟเลนแม่งต้องออกพวก ตัดพวกอะไรเงี้ยบางที
ไม่รู้กูออกของไฟเตอร์เลยไม่รู้ของกูออกดิเนี่ย
เออต้องออกไปแต่ไม่ต้องออกเม็ดไอ้นั่น กูไม่ได้ออกของ โรมเลยนะกูออกเกาะแค่ไม่กี่อัน กูออกรถเกาะ ออกตามแม่ง
ยิงดูมันเยอะไอ้สัตว์ซื้อรางวัลเลยหมดเลย
พวกนี้
เยอะ
เล่นเกมด้วย
กูเพิ่งเปิดซองใหม่ตอนมาบ้านเลย
ไม่เล่นเกมไม่เหรอ
หมดไปประมาณเกือบ10โค้ได้
ดูสิหาเงิน ไอ้เหี้ยมันเล่นก็เล่นไม่เป็นว่ะเหี้ยเดี๋ยวนะเกมแบบนั้นเล่นไม่ค่อยเป็นแล้ว ไม่เหมือนแต่ก่อน ก่อนก็ยังเล่นไอ้เหี้ยวินนิ่งเล่นเหี้ยอะไร เกมสองคน เดี๋ยวนี้แม่งเกมเหี้ยอะไรมั่งก็ไม่รู้นะ
สไปเดอร์แมน
โอ้ยเหี้ยมันก็เล่นยากอะนะ มันเวท เยอะด้วยเหี้ยเอ้ย
กูอยู่บนนะดิ
ดูเมดไอ้สัตว์มายังเนี่ย
กูเจอฉี่ว่ะ
โอ้ยเหี้ยโจ๊กมาอีก จะเวทไอ้สัตว์ โอ้โจ๊กยิงโคตรแรง
ไอ้ฉี่กลับบ้านฉี่กลับบ้านไม่รู้กลับทำไม
มันจะเวทดูดิ มาหมดเลย ทีมแม่งป่วนจัดเลย กูเองแล้วกันว่า
ไอ้ฉี่กลับบ้านไหมวะ
เน็ตหลุดไง
ใช่เหรอ ฉี่ไม่อยู่อ่ะ
เอ้ายืนเฉย ปล่อยกันนะไอ้เหี้ยเมดไม่มา เหี้ยแลดไล่กูเหี้ยแลดไล่แบบ เมดไม่มาแตกแล้วไอ้สัส
กูปวดบัฟแม่งเลย
แม่งมาเวทไอ้สัส โดนไอ้สัสโจ๊กช่วยหน่อยช่วยสักนิดหน่อยเฮ้ย เชี่ยแม่งเล่นเป็นว่ะทีมแม่ง เฮ้ยก่อนเลยเหี้ย จะตามไล่กดสุดยอดเลยเพื่อน เฮียเมดไม่มา เฮ้ยถอยไอ้เหี้ยแม่งมาเยอะอีก ไอ้เหี้ยฟอร์มาอีก เมดก็ไม่มา โอ้โหยิงยืนสดเลย เซริก้าอันติสดเลย เคลียร์คีปดิไอ้เหี้ยเอ้าเหี้ยเมดนี่โลกจัดเลย จับดิเอ้ย ไม่ได้มึงนี่ควายเลยเหี้ย มันเดินเยอะจังวะ แต่ว่ามันกลัวมึง
ตัวกูทำไม
มึงกดมันตายเมื่อกี้ เหี้ยเมดมึงก็รักป้อมเกินไปแล้ว
หืมฉี่จะตายมึงดูดิเหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนป้อมเลยกูไอ้สัตว์เอ้ย โอ้ไอ้เหี้ยสองตัวเนี้ยอะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยเมดกับไอ้เหี้ยป่าไอ้สัตว์ไม่มาสักที
โอ้ยเหี้ยฉี่ตายสัส
ตายไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยตายไม่ถึงว่ะ
ได้เลยเจ้า ไปเถอะท่านหมัน
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
นั่นสิ ฉันไม่เคยลำบากแบบนี้เลยนี่นา
เจ้าพี่เข้าไปค่ายทหารแล้วนะ
ก็มึงดูดิที่แม่งหนีเลนหมดเลยอะเลนบนกูไม่มีใครอยู่เลยมึงดูดิ
ฉันวิ่งทำแผลให้นะ
มันปล่อยเลยนะ
ฉี่ก็สู้กูไม่ได้ มาดิมาดิสักหน่อยมาขำๆมาฉี่มา
ดูกูตายไม่ได้แอสซิสต์ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยสัส
ฆ่าเขาฉี่อะ กูก็เล่นแบบเดิมมือวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่
แค่นั้นแหละ
เปิดอันติแล้วไอ้เหี้ยโอ้ย
มันไถมึงวะ
จังหวะมันดีเลยกูโดดเข้ามาพอดีแล้วเข้าล็อกแม่งไถเข้าป้อมเลยสัส
อืม อันติมึงไม่มีใช่ไหม
มีกูกดอันติแล้วไม่ทัน แม่งเด้งช้า
เฮียโอเมนกูต้นตีนเลยสัตว์ไล่กูเลย
มาฉีอ่ะสู้ได้
เปี้ยง มึงไม่ไปกันป้อมกันไว้เหี้ย
กล้าเปล่าไอ้เหี้ยทำเป็นมายึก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 ไอ้สัตว์ นกของกูอย่ามายุ่งไอ้เหี้ยนี่
ระวังฟอร์ไปเติมไม่ฟอร์หายไปไหนไม่รู้
ฉีแข็งว่ะ กูจะ execute มัน execute มันไม่ได้เลยไอ้เหี้ย
ฟอร์ไปแล้ว
อุ้ย
ไอ้เฮียดีไอ้เฮียนั่นมา
ซาลิสมาล้ากูไอ้เหี้ย มันกู execute ได้แล้วไอ้
หลงชิ่ง
โดนโจ๊กไปแต่โคตรแรงเลยโจ๊กอะ
เอาไม่ได้ไปเอามัน หิว แอดมาบนแล้วเนี่ยอย่าคิดเยอะไอ้สัตว์ทำเป็นต่อยดักหน้าอย่าคิดเยอะ
ลายมือของหยี สวยขึ้นมากเลยทีเดียว นายสั่งครูให้เอามาให้
เล
นางเล่น
ทเกมอะยืนให้แข็งอะยืนให้ไอ้เหี้ยนี่ยิงอะนาฬิกา
ข้า
ฝ่าบาทจำได้ไหมที่เคยอธิบายให้หม่อม
มันตัดเลือดกูเลย
เป็นไร
ฉันฟัง ความหมายของไม้บานสุดขอบฟ้า อาณาเขตท้องฟ้าอิสระ
มีอันติ
แต่กูยืนไหวอยู่กับพวกโอเมน
สรรพสิ่งบนโลกใบนี้ ไม่มีอะไร
อะไรอะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยถ้ากูมี
ที่ก้าวข้ามผ่าน
ฉี
execute แม่งตายแล้วเนี่ย
ไม่ได้ รวมทั้งความรักของพ่อลูก
ดูโอเมนไอ้เหี้ย
เอาไว้ว่าแค่หยีเอ๋อกับน้องชายเข้ามา
เฮ้ยกูไม่มี execute ไอ้เหี้ยแม่ง
คือตอนหน้า ไม่เป็นไรข้าทำนี้อีก
ใครแม่งส่งเฟซมาเยอะจังวะ อะไรเนี่ย
แต่ก็ไม่ควรซ้อมเข้าปางตายขนาดนั้น
องค์หญิงไม่ควรใจอ่อนเกินไป
อ๋อมันสลับเลนแล้วเหรอมาเหี้ยบนแตกไป
เขาเป็นน้องชายของข้า
ล่างได้แล้วแต่กลางจะแตก
เจ้าก็รู้นี่นะ หวนหยวนเป็นแบบไหนตั้งแต่เกิดเคยลำบากขนาดนั้นด้วยเหรอ
กูกัน
ใช้โซ่ใหญ่ขนาดนี้เคี่ยนเขารับได้ซะที่ไหน
ชิงเหอบ้านเกิดมารดาองค์หญิง
เลสมันดิ เออในฉีอยู่เนี่ยมาดิ
ผู้ซานบ้านเกิดหัวซานเยี่ยและยังมี
มาดิเออเลสมันเออ
ขุนนางที่สนับสนุนองค์ชายสามสายตามากมายรอดูผลงานขององค์ชายสาม
กำลังไปหาฟอร์เรนอยู่เชี่ยไหวไหมทันไหมเนี่ย
มาตอนนี้ ท่านอ๋องก็มาเข้าข้างองค์หญิงแล้วด้วย
เดี๋ยวกูไปกันล่างกันนะ
แต่กูไม่มีอันตินะ
ยากลำบากแค่นี้องค์ชายสามก็ทนไม่ได้
โอเมนมันดันยาวเลย
ได
จะสืบทอดราชบัลลังก์ได้ยังไง
้ เฮียโจ๊กไอ้สัส
โอเมนกลับ
ฉี
ไม่กลับว่ามันจะรอโดนกับกูเลย
แต่เจ้าก็ไม่ควรเฆี่ยนเขาปางตายแบบนั้น
เอาวะละโอ้กูกำลังวิ่งไป
เดี๋ยวกูดึงให้
วิ่งไปแล้วเออวิ่งไป
นี่คือการฝึกในค่ายทหาร
เคลียร์คีป
อีกอย่าง
ได้อยู่
ร่างเพียบางขององค์ชายสาม มันมีคนปั้นให้แข็งแกร่ง
มึงเอาก็ได้นะกูว่าเอ้ากดผิดเฮีย
ท่านรู้จักข้าตั้งแต่เด็ก
โอ
ต้อ้งเชื่อใจข้า
ย จับ
จับ
รบกวนท่านหน่อย
โอ้
โอ้โห
นะ
ยอะไรวะเนี่ย
วางมือด้วยก็แล้วกัน
ปากองค์ชายสามไม่พูดพลาด องค์หญิงไม่ต้องเป็นห่วง สิ่งที่องค์หญิงควรคิดก็คือควรซ่อมแซมความสัมพันธ์กับฝ่าบาทหากแข็งกระด้างแบบนี้มันจะไม่ดีนะ เพราะว่าการคัดเลือกรัชทายาทขึ้นอยู่ที่ฝ่าบาทขององค์หญิง
ฟอร์อยู่นี่สัตว์ฟอร์เอากูละ เฮ้ยกูไม่มีนี่ด้วยกูต้องถอยก่อนกูยังไม่มีอันติเอามีอันติแล้วเข้ากันเหรอ
กูไม่ได้เข้า
อ๋อเหี้ยเมด
กูไม่อยู่
เจ้าคิดว่าข้าจะได้ขึ้นชั้นที่สองไหม
มันจะเอาป้อมกลางแล้ว
ได้
เออแป๊บนึงกำลังวิ่งลงไป
ข้าจะได้เป็นลูกศิษย์ของท่านจอมปราชญ์ไหม
ขอเอานกก่อนแป๊บนึง
ได้
ข้าจะแก้แค้นให้เจ้าดำได้ไหม
แต่กูไม่มีอันตินะ
ได
ข้าจะยื่นคดีจวนแม่ทัพได้ไหม
้
แรดไหนวะ
ได
โอ้โหเหี้ยเลือด้เต็มเลย
เจ้าซัง
หลับ
ฮะ
สอง
นายน้อยอะไรเหรอ
เข้าป่ามันเวทมัน
ข้าพูดตั้งเยอะเจ้าได้ยินไหมเนี่ย
เอาดินะเอาดิ
อืม
พรุ่งนี้จะสอบขึ้นชั้นที่สองแล้วนะ
ป้อมดิวะเออ น่ะมันเจอเซริก้ายิงแล้วเดี๋ยวก็หงายไอ้เหี้ยบอกเลยหลังๆอะ
ข้า ถูกทำยังไง
นอนหลับไง
ไม่ได้
ยืนให้แม่งไงแค่นั้นแหละ
ข้าต้องไปอ่านหนังสือ
โดนไอ้สัตว์
นายน้อย
เชือกมฤตยู
ผมหลับก่อนลงสนามรบไม่ทันแล้วค่ะ
จบ หมด
นอนหลับเถอะนะ
ขี่ไปกันป้อม
เออ
นายน้อย
บุ่ม
ตอนนี้ท่านน่ะต้องเก็บแรงไว้ให้เยอะๆจะได้สอบดีๆ